ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง เราบูชาพระพุทธองค์ด้วยการปฏิบัติ ผ่านมา 2,000 กว่าปี เราเป็นผู้ที่มีบุญในการก่อน ได้มาฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา อยู่ในประเทศที่เหมาะสม เป็นผู้มีบุญในการก่อนมาดีแล้ว วันนี้ได้โอกาสมาฝึกจิต บูชาพระพุทธเจ้าจากจิตภายใน โอกาสอย่างนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยาก เราได้โอกาสนั้นแล้ว บัณฑิตเห็นแล้วว่าจะได้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่ จากการสละความสุขเล็กน้อย จึงสละความสุขเล็กน้อยเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เราเกิดมาแล้ว พาเอาความแก่เจ็บและตายมาด้วย แต่พระพุทธองค์ได้พบหนทางที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตาย พ้นจากความเศร้าโศกทั้งหลาย พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่ใช่ใครจะทำอย่างนี้ได้ ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งสามโลกนี้ แต่พระองค์ได้ทำได้แล้ว แล้วเรามีโอกาส อยู่ในบริษัทของพระพุทธองค์ กำไรนี้จึงเป็นกำไรอันมหาศาล ลงทุนด้วยจิตภายใน ลงทุนเรียนรู้ศีลสมาธิปัญญา พึ่งพาตนเองจากภายใน กำไรเป็นความสุข เป็นความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หลุดออกจากคุกแห่งวัฏฏะสงสารได้ ให้พบอิสระที่แท้จริงได้ ดังนั้นเราเกิดมาสุดท้ายภายหลัง ได้โอกาสนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเราร้องขอโอกาสนี้มาเมื่อไหร่ ก่อนเราจะร่ำรวย ก่อนจะสบายเหมือนทุกวันนี้ของทุกๆคน ที่อยู่อย่างสุขสบาย เราก็อาจจะเคยลำบากมาก่อนได้ พระพุทธเจ้าก่อนเป็นพระพุทธเจ้า ก็ลำบากแล้วลำบากอีก ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าง่ายๆ เหมือนพ่อลำบากแล้วลำบากอีกแม่ลำบากแล้วลำบากอีกก่อนลูกจะสุขสบาย เช่นเดียวกันพระพุทธองค์ก็ลำบากแล้วลำบากอีก พลาดตกนรกก็มี และสุดท้ายก็ฝ่าฟันจนมาถึงพวกเรา ให้ฝึกกันอย่างง่ายๆแล้วยิ่งยุคนี้ก็ยิ่งสบายเข้าไปอีก ปกติต้องไปอยู่ป่าอยู่เขา แต่ตอนนี้ เรานั่งสบายห้องแอร์เย็นๆแล้วเราก็ฝึกได้ เราสังเกตที่จิตไปเนืองๆทุกขณะ เหมือนเราขุดไปในพื้นดินขุดเข้าไปขุดเข้าไป เจอสิ่งต่างๆเราขุดออกขุดออกขุดออกเรื่อยๆ ขุดเอาออกมาตะขาบบ้างอึ่งอ่างบ้าง เจอของต่างๆก็ขุดออกขุดออกขุดออก เจอนาคให้นอบน้อมนาค พระพุทธองค์ได้อุปมา เหมือนเราเอาความโกรธ ขัดเคืองน้อยใจเสียใจความถือตัว เอาออก ขุดลงไปในจิตใจของเราเองแล้วเอาออกเอาออกเอาออก แล้วเจอพระอรหันต์ ผู้ไกลจากกิเลสเรานอบน้อมพระอรหันต์นั้น เช่นเดียวกันเราปฏิบัติเนี่ยเราฝึกจิต บางทีเราฝึกเสร็จเอ้ยทำไมไม่มีความโกรธขึ้นมาน้อยใจ ฟุ้งซ่านรำคาญใจขึ้นมา เราจับ หลักตรงนี้ให้ดีๆที่เราคุยเข้าไปข้างในเหมือนคุยของ เจออะไรคือเอาออก เอาออกเอาออก เอาออกแล้วก็เหลือแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มีอยู่ เช่นเดียวกัน เราเอาน้อยใจออกเราเจอน้อยใจเอาน้อยใจออก เจอเสียใจเอาเสียใจออก เจอความโกรธความขัดเคืองเอาออก ของทั้งหมดที่มันกำลังคุยมานี้คุยเพื่อเอาออก แล้วเจอพระผู้สงบอยู่ข้างใน ก็นอบน้อมอยู่ข้างใน ไม่ได้ไปทำอะไรแต่นอบน้อม แต่การที่ปฏิบัติทุกครั้งเนี่ย พอสมมุติเราเจอความขัดเคืองความกังวลเรื่องงาน เราไปรู้สึกว่าเป็นเรากังวล เจอความกลัวเป็นเรากลัวน้อยใจเป็นเราน้อยใจ แล้วมันเลยคิดต่อว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนี้เพราะเรื่องนั้นเพราะเรื่องนี้มันไปต่อ แต่ถ้าเราหยุดแค่ตรงที่ มันน้อยใจก็เป็น เอาน้อยใจออก คุยออกมาเจอความกลัวเอากลัวออกเจอเสียใจเอาเสียใจออก ถ้าเราแค่เอาออกคือของนี้ที่ขุดขึ้นมานี้ไม่ใช่ของใครมาแค่เอาออก พอเราตั้งหลักแค่นี้ปุ๊บ พอเอาออกเรื่อยๆก็เจอพระผู้สงบอยู่ข้างใน ไกลจากกิเลสเพราะเราเอากิเลสออก คุยเอาออกเอาออกเอาออก แล้วมันจะง่ายขึ้น เหมือนเคลียร์ของในห้องเอาออกหมดเลยนะ ก็หยิบไปเท่าไหร่ก็หยิบเอาออกเอาออกเอาออกก็ง่าย แต่ถ้าบอกว่าอันนี้ของฉันนะอันนี้ของเราอันนี้ของคน พอมีของใครมันจะเคลียร์ไม่ออกแล้วมันจะกลายเป็นของยากขึ้นมาทันที ฉะนั้นของทั้งหมดเคลียร์เพื่อเอาออก เอาออก โกรธขึ้นมาน้อยใจขึ้นมาขึ้นมาเพื่อเอาออก ทั้งที่อยู่ในชีวิตประจำวันก็ตามทั้งที่กำลังทำงานก็ตาม ทั้งที่ปฏิบัติอยู่ก็ตาม พอเราทำในใจนี้ดีแล้วตั้งเป้าหมายดีแล้ว ในการที่จะจับมันแล้วเอาออกนี้จะชัดเจนขึ้น แต่ต้องมีเป้าหมายและ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ และเราก็สังเกตไปเรื่อยๆ พอคุยออกมาเสร็จปุ๊บ ให้สังเกตจะกี่ร้อยพันเรื่อง มันก็มีแค่ รู้สึกชอบใจ แล้วก็รู้สึกไม่ชอบใจ รู้สึกเฉยๆ แล้วเราจะวางท่าทีกับมันยังไง จะกี่ร้อยพันเรื่องเราสังเกตที่จิตพอรู้สึกชอบใจ เราไม่ไปเพลิดเพลินกับความรู้สึกชอบนั้น จะไม่ชอบใจ เราไม่ไปขัดเคืองกับความรู้สึกไม่ชอบนั้น เฉยๆเนี่ยเราก็เห็นความไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆนั้นจะกี่ร้อยพันเรื่อง ไม่ว่าจะทำงานหรือจะปฏิบัติ เราก็จะเจอเรื่องแค่รู้สึกชอบกับไม่ชอบ เราเลยสังเกตอยู่ที่จิต ไม่ได้ไปกังวลว่าเรื่องไหน พอจับหลักอย่างนี้เราสังเกตที่จิตไปเรื่อยๆเรื่องนี้ขึ้นมาขึ้นมา จะเผลอไปไกลก็ตาม รู้สึกชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้าเราจับหลักคือ ทั้งหมดคือ ไม่ไปดีใจไม่ไปเสียใจไม่ไปยินดียินร้ายกับทุกเรื่องเราตั้งหลักไว้อย่างนี้ มันเลยไม่ต้องไปแก้ใครข้างนอก ไอ้ตัวความคิดเลยไม่ไปคิดต่อที่จะไปแก้ใครมันเลยจบด้วยตัวมันเอง นี่เขาเรียกว่าจบที่จิตข้างใน ส่วนข้างนอกจะไปพูดจะไปอะไรก็ตาม แต่เพราะเราเคลียร์จากข้างในแล้ว สงบจากเรื่องชอบและไม่ชอบแล้ว เวลาไปพูดมันเลยพูดด้วยปัญญาเห็นเรื่องราวชัดเจน เขาเรียกว่า พูดแก้เรื่องราว พูดเฉพาะเนื้องาน แต่เราไม่ได้พูดด้วยความที่เราโกรธโมโห อย่างนี้มันจบด้วยเรื่องราวข้างนอกแล้วเราก็จบด้วยข้างในเช่นเดียวกัน นี่เรียกว่าประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นสำเร็จด้วยความไม่ประมาท ภายในเราสงบไปเรื่อยๆเมื่อเราสังเกตข้างในไปเนืองๆเหมือนพระอาจารย์ ที่บอกวันนี้ แป๊บเดียว31 ปีผ่านมา จากที่บวช2537 ปีนี้2568 31 ปีผ่านมาอีก31 พรรษา ก็แป๊บเดียว ร่างกายเราก็เหมือนกับรถเก่าๆที่ใช้งานมายาวนาน ใช้งานหนักบ้างเบาบ้าง แต่ใช้ไปตลอด แต่เดินทางท่องเที่ยวไปนี่ก็เพื่อประโยชน์สุข แก่มหาชนเป็นอันมาก ตามที่พระพุทธองค์ได้บอกไว้ ให้แสดงธรรมในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ คือข้างในรู้สึกยังไง ทุกคนรู้สึกได้ยังไงนี่เขาเรียกอรรถะภายใน พยัญชนะก็คือเนี่ยเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ให้มีความเพียรมีความสัมปชัญญะมีสติ ทั้งหมดคือให้ถอนยินดียินร้ายออกไป พอเราสังเกตเข้าไปที่จิตเนืองๆทุกขณะ ให้สังเกตในความรู้สึก จะเรื่องที่ชอบก็ไม่เพลิดเพลิน เรื่องที่ไม่ชอบเราไม่ขัดเคือง เราตั้งหลักสังเกตอยู่แค่นี้ที่จิตข้างใน จะกี่ร้อยเรื่องจะกี่ร้อยเรื่องมันก็อยู่แค่รู้สึกยังไง เราวางท่าทีกับสิ่งเหล่านี้ยังไง พอเรากระจ่างเราก็จะเห็นแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดแล้วดับไป เรื่องที่ชอบก็มีอยู่เรื่องที่ไม่ชอบก็มีอยู่ แต่เราตัดคือตัดความเพลิดเพลินยินดี ความอึดอัดขัดเคืองยินร้ายออกไป ทุกๆขณะ แล้วมีสิ่งใดเราเคยล่วงเกินพ่อแม่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กราบขออโหสิงดโทษด้วย ทั้งคุณพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผิดพลาดประการใดกราบขออโหสิงดโทษด้วย ไม่ว่าการใดๆก็ดี และมีใครเคยล่วงเกินเราไปเราเคยล่วงเกินใครไป กระทบกระทั่งกันบ้างในการปฏิบัติในการทำงานในชีวิตในครอบครัว ในการเดินทางในวัฏฏะสงสารอันยาวไกลอโหสิต่อกัน อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน ให้การผ่านมาในวัฏฏะสงสารนี้เป็นกุศลเกิดปัญญาแก่ทุกคน ให้เป็นการสว่างไสว ในการให้ได้เป็นการให้ทานบารมี ในการไม่โกรธได้แผ่เมตตาบารมี ในการแก้ปัญหาได้เป็นปัญญาบารมี ในการอดทนอดกลั้นได้เป็นขันติบารมี ในการปฏิบัติธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ ได้เป็นเนกขัมมะบารมี ในวานวางเฉย เตรียมพร้อมแห่งการช่วยเหลือได้เป็นอุเบกขาบารมี ในการตั้งสัจจะไว้ดีแล้ว พูดเช่นไรก็ทำเช่นนั้น ได้กล่าวเรื่องจริงที่มีประโยชน์ ถูกจังหวะมีเมตตา ได้เป็นวาจาสุภาษิต ได้เป็นสัจจะบารมี ทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุด กุศลอันเราสร้างไว้ดีแล้ว เราได้แผ่เมตตาอันปราศจากภัยเวรไปทั่วทั้ง10ทิศไม่มีประมาณ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง ออกไปไม่มีประมาณกว้างขวางไร้ขอบเขต เทวดาที่คุ้มครองอยู่รอบกาย รอบบ้าน อภิมณฑ์ทั่วทั้ง10ทิศ ได้อนุโมทนากุศล ที่พวกเราทั้งหลาย ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีศีลสมาธิปัญญาในดวงจิตภายใน น้อมสู่การสละการยึดติด น้อมสู่จิตที่หลุดพ้น จากวังวนแห่งวัฏฏะสงสาร ภายในเราสงบไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้มีความสุข ให้ครอบครัวได้มีความสุข ผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งที่อยู่และจากไป ครอบครัวญาติสนิทมิตรที่รักทั้งที่อยู่และจากไป ได้มีความสุข บูรพมหากษัตริย์ บรรพบุรุษผู้ปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ ให้เราได้มีที่อยู่ที่อาศัยได้มีความสุข ในหลวงรัชกาลที่10และทุกๆพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ได้แผ่บารมีช่วยทุกคนให้มีความสุข ด้วยธรรมภายใน ภายในก็สงบไปเรื่อยๆ ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามเราไม่ต้องรีบลืมตา เรานิ่งอยู่ภายในสงบอยู่ภายใน ตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ ตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ เหมือนเราดำอยู่ใต้น้ำลึกๆ เราค่อยๆลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำช้าๆ เราสงบอยู่ข้างใน นิ่งอยู่ข้างใน สัมผัสถึงความสบายอยู่ข้างใน รู้สึกถึงลมหายใจเบาๆ ค่อยๆสูดหายใจยาวๆขึ้นสมองช้าๆ ค้างไว้นิดนึง ค่อยๆผ่อนแล้วคลายลงมาช้าๆเบาๆ สูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งขึ้นที่สมองเบาๆ ค่อยๆผ่อนแล้วคลายลงมาช้าๆ สูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆ ค่อยๆผ่อนแล้วคลายลงมาสบายๆ สังเกตความรู้สึกที่จิตไหว ที่ร่างก็รู้สึกไปเบาๆ พอเราดูจิตเป็นแล้ว ตาเราก็มองอยู่เราก็รู้สึกอยู่ข้างหน้าเบาๆ ที่จิตมันก็รู้สึกไปเองของมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ใหม่ๆเราต้องส่งความรู้สึกไปที่จิต แต่พอเราเริ่มชำนาญตาเรามองปกติ ข้างในมันก็รู้สึกไปเองของมันปึ๊บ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 เกิดดับไปเองของมันอยู่ทุกขณะ ก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกคน มาสร้างกุศลบุญบารมีร่วมกันในการนี้ ให้ทุกคนมีปัญญาสว่างไสวมีความสุข พ้นทุกข์พบสุขที่แท้จริงด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ